คนนี้ที่มีเล็บมีเดชอีหลีเนี่ยรับน้ำหนักได้อีหลีเนี่ยเจ้าฟ้าเจ้าเขาล่องเหยียบไปในแดนน้องไอ้ยกยูย่าให้ขึ้นเด้อ
หมอทรงก็แสดงอิทธิฤทธิ์ให้กับ
ขึ้นก็ให้นักๆเอาร่องเบิ้งให้นักๆเด้อปู่เจ้าทีเด้อเอา
นักข่าวได้หูนะครับเนาะ
ให้น้องหนักๆมึงเด้อ
ว่าจะมาลองดีกับเพิ่นมาสั่น
เอาถ้าหินก้อนนี้มีฤทธิ์มีเดชอีหลียกคอยน้องไอ้เด้อ
เสกหินให้ยกบ่ขึ้น
ให้ขึ้นเบาๆไปเลยขึ้นขึ้นมือเนี่ยเอาขึ้นไปเลย อย่ามา
ครับมื้อนี้ก็หมอทรงก็มาทำพิธีขอโชคแล้วครับมื้อนี้ ขอโชคอยู่ที่ภูหินเหล็กไฟ นะครับมานี่มื้อนี้เพิ่นก็มาขอโชค กันเลยนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองมาเบิ่งนะครับเด้อว่าเพิ่น จะได้ตัวเลขตัวใดนะครับอยู่ที่ภูหินเหล็กไฟนะครับโดยการส่งเอา กำลังเริ่มพิธีทำพิธีนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับผม นี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับเนาะ ก็นำมาให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกัน ก็ขอขอบคุณภาพและเสียงจาก ข่าวนะครับผม
มอนปูมอน
คุณภาพข่าวจากอมรินทร์ทีวีนะครับ ได้นำมาให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกัน
มนปูมนมนน้อยมน มนมน มนมนมน มน ขอเลขปู
มอนปูมอน
มนปูมนมนน้อยมน มนมน มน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  ขอเลขปูหลายมา
มันเดือดร้อนกันหมดอยู่ในไม่รู้เหรอ
ปูอยากมา เขาอยากที่
โอ้ยโอ้ยมึงจะเอาอะไร
รางวัล
มึงจะเอาอะไรที่เรื่องนี้
เลขท้ายสามตัวบนปูรางวัลที่หนึ่งเลย
เงิน4,000
คือมันปู แม่ได้
เก็บ 4,000มึงจะเอาไปอะไรเยอะแยะเว้ยมึงเอาเก็บสองไปไหมเก็บสอง
คือปู
ใช่ใช่ใช่
เราเจอปูอยากได้หยัง
โอ้กูจะดูให้เขาว่าใครมันขาดิหน่อยเลิกถามกูได้แล้วมึงเลิก ไปกูไม่มีเวลาขนาดนี้
บอกเนาะ
ใช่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 
มาเนาะ
ครับพูดได้ใช่ใช่ใช่ พักจะเข้ากัน มันยังยำนั่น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 เราก็นู่นนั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 ่นยังยำนั่นนั่นนั่นนี่เรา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 ยำนั่นนั่นนั่นยังยำนั่นนั่นนั่น มอนปูมอน
มนต์ปู่มนต์ มนต์ปู่มนต์ มนต์ มนต์ มนต์
มันทำไมวะ
ขอเลขปู่ลูกหลาน
มันเดือดร้อนกันหมดอยู่นี่มึงไม่รู้เหรอ
โอ้ยอยากมา
โอ้ยโอ้ยมึงจะเอาหวยอะไร มึงจะเอาอะไรที่เรื่องนี้
มีทั้งสามตัวบน
เก็บตีไป
แม่แม่
เก็บตีไป เฮ้ย มึงจะเอาไปอะไรเยอะแยะเว้ย มึงเอาเก็บซองไปไหม เก็บซอง
เออ ปู่
ใช่ ใช่ ใช่
เอาเถอะปู่ อยากได้หยัง
เออ โอ้ กูจะดูให้เขาว่า ใครมันฆ่าเด็กน้อยนี่ เลิกถามกูได้แล้ว มึง เลิก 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 ไป ไป